สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำซอสใส่แซนด์วิชเนาะทาแซนด์วิชอืมอันนี้สูตรของฝรั่งก็แล้วกันเนาะมันจะมีของฝรั่งของคนไทย อันนี้สมศรีก็ใส่มายองเนส แล้วก็ใส่โยเกิร์ตเจ้า แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ ผงกะหรี่จะทำให้มันมีรสชาติเผ็ดๆหน่อย แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เหมือนกับแยมอะแยมฝรั่งอะแต่มันจะมีพริกอยู่ในนี้ด้วยนะอืม แต่ถ้าไผมีก็ใส่น้ำผึ้งแทนก็ได้เจ้าเราก็ใส่น้ำผึ้งแทน ฝรั่งจะไม่ใส่น้ำตาลนะเนี่ยอย่างฝรั่งจะไม่ใส่น้ำตาลไปจะเอาน้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะน้ำฝรั่งไปจะใจน้ำผึ้ง อันนี้ผงกะหรี่ทำให้มีสีสันแล้วก็ทำให้มีรสชาติออกเผ็ดๆหน่อย มันถึงจะอร่อยนะคะทำอาหารมันมีสูตรตายตัวเนาะแล้วก็ใส่มะนาว ใส่พริกไทย คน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 ให้มันเข้ากันเจ้า เดี๋ยวเราจะไปทำแซนด์วิชกันเนาะ โอเคละ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็ได้ละเจ้า อันนี้ทำมาทำแซนด์วิช อันที่ทานี่มันเป็นไอ้อย่างนี้พาสลีย์เด้อ อันนี้อันนี้มันของมังสวิรัติอันที่กำลังย่างนี่เป็นของมังสวิรัติเนาะ มันใจพาสลีย์กับน้ำมันกับไอ้อย่างนี้กับกับชีสชีสแบบของมังสวิรัติอ่ะ อืม อันที่เหลืองๆในซอสที่สมศรีทำตังบนนี่มันเป็นมังไอ้แหมอันนึงมันใจมังเจ้ามันเป็นไก่เดี๋ยวสมศรีจะเอาไก่ลงเนาะ ต้องทำสองอย่าง เข้าห้องประชุมนะคะ อันนั้นหลวงพี่เอา อันเนี้ยข้าวทอดมาใส่มังสวิรัติอะแล้วก็มะเขือเทศ สมศรีก็ทำหมังสมศรีก็ใส่ไก่กับมะเขือเทศลงไป เสร็จแล้วลูกพี่ก็ใส่บวบเห็นปะอันนี้เป็นมังสวิรัตินะคะ ใส่บวบอบ บวบญี่ปุ่นน่ะ แต่มันเป็นสีเหลืองอบ แล้วก็สมศรีก็ใส่ถั่วบดลงไปเจ้า อันเหลืองๆนี่ก็ถั่วบดที่วางข้างบนเป็นถั่วบด ใส่ถั่วบดแล้วก็ใส่มะเขือยาว มะเขือยาวก็เอาไปอบก่อนนะ สไลด์สไลด์แล้วก็ไปอบเจ้า เป็นอาหารมังสวิรัติเนาะที่สมศรีใส่อยู่เนี่ย มันเป็นมะเขือยาวนะคะเนี่ยสองอย่างเนาะแหมอันก็เป็นไก่แหมอันเป็นมะเขือ เป็นมัง อืม อันนั้นใส่ไก่แล้วก็ใส่เบคอน เสร็จแล้วเจ้า ทำแซนด์วิชเสร็จแล้วเราก็มาทำสลัดต่อเนาะ <laughs> มันเติมได้อยู่ได้อย่างนะมันเติมได้หนังอ่ะ มันเติมได้อยู่เจ้า จะได้หนังเหมือนกันมันก็บ่ายโมง อันนี้มา อันนี้ไอ้อย่างนี้ มันฝรั่ง ต้มแล้วเนาะ สมศรีก็มาผ่าครึ่งผ่าครึ่ง เรียงจ้าให้มันสวยงามสำหรับโต๊ะข้างนอกเนาะ ผ่าผ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเอาครีมใส่นะคะ สมศรีทำซอสตะกี้มันเป็นซอสอะไรอย่างนี้ต้นหอมนะโพลอยหรือว่าต้นหอมน้อยๆของฝรั่งเนี่ยอันตีเขียวๆนี่นะ ต้นหอมน้ำมันพริกไทยเกลือ ใส่แล้วก็ปั่นเจ้าปั่นให้มันเป็นสีเขียวเนี่ย หรือไผ่จะใจเอ่ออะโวคาโดก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ต้องใส่น้ำมันนะเจ้าใส่น้ำมันนิดนึง อะโวคาโดพริกไทยเกลือ ถ้าไผ่มีอะโวคาโดก็ใจต้นหอมเลยเจ้า ปั่น แล้วก็มายองเนสเออลืมไปแล้วก็มายองเนสเจ้า ปั่นให้มันละเอียดเลย มันก็จะเป็นครีมได้เป็นสลัดได้อันนี้มา อันนี้ มันฝรั่งต้มแล้วเนาะก็ผ่าครึ่ง เราก็จะทำทั้งสองถาดเลยนะคะเพราะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์คนมันเยอะเนาะ ถ้าทำถาดเดียวมันปอมันตันเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันนะคะ ต้องทำไว้เลย วันนี้เป็นเด็กทำสลัด <laughs> ได้ทำกับข้าวลูกพี่เป็นคนทำกับข้าว เสร็จแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยผักผักอะไรอย่างก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วก็ใส่กะหล่ำม่วงเจ้าเห็นไหมมันจะได้มีสีสันสวยงาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะไปว่าตั้งโต๊ะ ข้าววันนี้ กะหล่ำปี มายองเนส แล้วก็พาสลีย์ แตง ถั่วแครอทแล้วก็ถั่ว นี่กับพาสต้า ชีส มะเขือเทศ เห็ดบด นี่เห็ดนะเนี่ย เห็ดอบแล้วก็เอาไปบด ถั่วบด กะหล่ำปีม่วง ถั่ว แล้วก็แครอท มันฝรั่ง ไข่ อันนี้คือชีสสลัดมะเขือยาว แล้วก็สลัด แล้วก็ผลผลไม้ของประเทศเปิ้นนะเนาะเปิ้นฮ้องอะหยังสมศรีก็จำได้ นี่แหละเจ้า ดีนะอุชู What is it?
It's a hazelnut and bean
อ่า
cream.
Tak. Please. อันนี้คือถั่วเหลืองกับอันบรอกโคลีเจ้าทำสลัดเนาะ นี่แหละอาหารวันนี้ สมศรีก็ถ่ายให้พอเนาะคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ